สวัสดีครับเพื่อนๆครับเราจะไป รับน้องช้างรับแม่ช้างนะครับโอ้โห วันนี้สวน BM Plants นะครับ ก็น่าจะเป็น EP ที่2นะครับ EP แรกเราเปิดตัวไปเป็นสวนคำล่าเนาะตอนนี้ พอดีแม่ค้าเขาอยากเปลี่ยนชื่อก็เลยเป็น BM Plants นะครับก็ถือว่าเป็น EP 1ก็แล้วกันนะครับ EP 1 ของ สวน BM Plants นะครับวันนี้เราจะไปรับแม่ช้างนะครับ ก็เป็นแม่ช้างเหลืองนะครับโอ้โห ราคาก็ไม่เบาเหมือนกันนะครับMister M ซื้อมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลองโพสต์ขายดูนะครับโพสต์จากรูปนะครับตอนนี้มีคนสนใจแล้วไม่รู้ว่าแม่ช้างจะอยู่กับเราได้อีกนานเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เดี๋ยวเราไป รับแม่ช้างกันก่อนเดี๋ยวไปดูหน้าตาแม่ช้างเนาะแล้วก็จะเป็นยังไงแล้วก็จะอยู่กับเรานานไหมหรือว่าจะได้ไปขายต่อหรือยังไงนะติดตามรับชมกันครับ มานะครับก็นี่แหละคือแม่ช้างของเราครับแม่ช้างด่างเหลืองเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ BM Plant นะครับจะไปแกะดูว่า แม่ช้างจะสวยงามตามที่แม่ค้าเขา present ไว้หรือเปล่าแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูราคากันครับว่าแม่ช้างเชือกนี้ราคาเท่าไหร่ครับ มาครับก็ตอนนี้ เรามาถึงที่ BM Plant ของเราแล้วสวนเล็กๆนะครับข้างหลังเดี๋ยววันว่างๆผมจะพาเพื่อนๆดูเดินดูกันแล้วกันนะว่า สวนของเรามีอะไรบ้างนะครับอ่ะมาเปิดดูนี่นะครับก็ แม่ช้างครับแม่ช้างนะครับแม่ช้างเหลืองนะครับซึ่งราคาในช่วงนี้ก็จะสวิงเนาะเขาเรียกว่าสวิงนะครับก็จะมีขึ้นมีลงแล้วแต่ความสวยแล้วแต่ฟอร์มแล้วแต่ทรงนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือแล้วแต่คนชอบ นะครับมาเรามาลงมือในการ เปิดผ้าอบกันเลยนะครับเปิดผ้าอบนะครับนี่นะครับแม่ช้างเหลืองนะครับ ตื่นเต้นมากเพื่อนๆบอกได้เลยว่าผมตื่นเต้นมากนะครับกับแม่ช้างเหลืองต้นนี้น่าจะเป็นต้นไม้ต้นแรกที่ซื้อมาแพงที่สุดในสวนเลยนะครับซื้อมาแพงที่สุดในสวนนะครับต้นนี้นะครับ ก็บอกได้เลยว่าร้านที่ผมซื้อมาวันนี้แพ็คดีมากนะครับแพ็คดีมากแล้วก็ เขาก็บอกเป็นนัยยะมาว่าเดี๋ยวถ้าได้เห็นแม่ช้างแล้ว จะอยากได้ต้นต่อไปนี่เขาบอกอย่างนี้นะ ว่าถ้าได้เห็นต้นนี้แล้วเดี๋ยวแม่ช้างเชือกต่อไปจัดแน่ๆเขาบอกอย่างนี้นะครับจัดแน่ๆผมก็ ไม่เชื่อหรอกนะผมเชื่อคนยากนะครับผมเชื่อคนยากผมไม่เชื่อหรอกแต่ต้องได้ดูก่อนนะครับต้องได้ดูก่อน ตอนนี้ใจเต้นตุบๆอะครับเนาะก็ CF มา เมื่อ2วันก่อนนะครับอันนี้ส่งมาจากนนทบุรีก็ไวหน่อยเนาะมาถึงเชียงรายก็แค่1วันนะครับส่งเมื่อวานวันนี้ถึงเลยนะครับวันนี้ถึงเลยตอนเช้าเลยนะครับ โอ้โห ตื่นเต้นมากครับเพื่อนๆ ละลิกรารี มาครับมาเปิดดูกันครับ ทาดาม แพว <laughs> โอ้มีหลายชั้นครับเพื่อนๆมีหลายชั้น แกะกันต่อครับแกะกันต่อ แกะกันอย่างแบบ มีความสุขครับ เพราะว่าเป็นไม้ต้นแรกที่เราซื้อแพงที่สุดนะครับแล้วก็ ผมก็แอบเอาลองไป เปิดเสนอขายให้กับเพื่อนๆในกลุ่มนะเพื่อนๆที่รู้จักกันนะครับลูกค้านะครับตอนนี้มีคนสนใจแล้วนะครับมีคนสนใจแล้วนะ ก็เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับถ้าเช็คแล้วว่า สามารถปล่อยต่อได้ในราคาที่ประทับใจหรือในราคาที่ไปต่อได้ผมก็จะปล่อยไปนะครับ ไม่ได้ยึดติดอะไรนะครับแต่ถามว่าอยากได้ไหมอยากได้ตั้งแม่ไว้ก่อนเพราะว่าที่เห็นที่ F มาเนี่ย ที่ซื้อมาเนี่ยนะครับต้องการ ตั้งแม่ ว้าว สวยครับ เห็นใบแรกก็สวยแล้วเพื่อนๆเห็นใบแรกก็สวยแล้วครับโคตรตื่นเต้น อันนี้เราไปเก็บไว้ในห้องนอนนะครับ <laughs> เราไปเก็บไว้ในห้องนอนนะครับ ตอนนี้ แม่ค้านะแม่ค้าหรือแม่บ้านมือสั่นมากนะครับ ตอนนี้ถ่ายเป็นคนถ่ายวิดีโออยู่น่าจะมือสั่นมากนะครับ ตื่นเต้นกันมากนะครับเป็นต้นไม้ต้นแรกที่เราซื้อแล้วก็แพงที่สุดนะครับ และที่สำคัญคือเป็นไม้ที่ บอกได้เลยว่า เราชอบนะครับเราชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ ไม่ได้ชอบตรงที่ว่ามันแพงนะครับแต่ชอบตรงที่เขามี ลักษณะมี ลายมีความสวยความด่างที่ แบบ มันเจ๋งนะครับเนาะ มา นี่ มาดูใกล้ๆครับเราจะแกะเขาออกจากปุยเมฆนะครับ เราจะแกะเขาออกจากปุยเมฆนะครับ ว้าว นี่ใบแรกใบแรกมาดูครับนี่ครับใบแรกครับ มันสวยมากมันเหลืองมากครับ โอ้ยดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อยรู้สึกยิ้มแก้มจะแตกแล้วนะครับรู้สึกว่ายิ้มแก้มจะแตกแล้วครับนี่เอาปุยเมฆออกไปครับ มันสวยกว่าที่เขาไลฟ์ขายเนาะใช่ไหมแม่บ้าน
อืม
โอ้ดูใบนี้ครับ
ลายจัดมาก
เฮ้ย ไม่ขายแล้วมั้งตอนเนี้ย นะครับถึงว่าผมปล่อยปุ๊บมีคนรอเลยนะครับมีคนรอเลยนะ ดูครับดูโอ้โห แค่ใจสังเคราะห์ก็นู่นน่ะ1 โลแล้วนะครับเนาะโลนึงก็100 กว่าบาทนะครับ ห่อดีมากนะครับแพ็คมาดีมาก ต้นใบนี้มีคายน้ำนิดหน่อยครับเดี๋ยวเราต้องรีบเช็ดเนาะ โอเคครับรีบแกะรีบแกะ มีทั้งหมดกี่ใบครับเนี่ย1 2 3 4 5 ใบครับเพื่อนๆ5 ใบ5 ใบครับ5 ใบคือไซส์ตั้งแม่นะครับ ถึงว่าแม่ค้าเขา บอกว่าถ้าพี่ได้ไปพี่ได้เห็นพี่ชอบแน่ๆแล้วก็ พี่เตรียมเงินซื้อต้นต่อไปเลยนะ ผมก็จะบอกแม่ค้าเลยว่าตอนนี้ผมทุ่มหมดตัวแล้วครับ ทุ่มหมดตัวไปเลยนะครับกับงานนี้นะครับ คงไม่ได้ซื้อต้นไม้อีกแน่ๆนะต้องให้แม่ค้าขายต้นไม้แล้วครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปซื้อต้นต่อไปกัน นะครับ ถึงว่าเนาะว่าทำไม คนที่เขาเล่นไม้แล้วก็ ขยับมาเล่นตัวนี้กันเนาะมันสวยจริงๆครับ อาจจะนานหน่อยนะเพื่อนๆนะ มันแบบ โคตรตื่นเต้นอ่ะโคตรดีอ่ะ
ไม้แพงไงต้องแพ็คดีไง
ตอนแรกที่ผมซื้อผมก็ต่อไปเล่นๆนะเพื่อนๆต่อไปเล่นๆนึกว่าต่อไปแล้วเขาจะไม่ขายหรอกเพราะว่าผมก็ต่อโหดเหมือนกันนะครับ ต่อแบบโหดๆเหมือนกันนะ ว้าว โอ้ ลักษณะของเขาก็เหมือนเขาจะเก็บไว้ตั้งแม่เหมือนกันเนาะดูจากกระถางแบบนี้นะครับเพราะว่า จากการที่เราเป็นพ่อค้าแม่ค้ากันเนี่ยกระถางไหนดีๆสวยๆเนี่ยมันส่วนมากมันจะมาจากการเก็บไว้ตั้งแม่หมดนะครับ อ่ะแกะดูดินดูวัสดุปลูกกันหน่อยนะครับจะได้แนะนำกันนะ คลิปแรกอาจจะนานนิดนึงนะครับเพื่อนๆเรามา ตื่นเต้นไปพร้อมๆกันนะตื่นเต้นไปพร้อมๆกัน โอ้โห
แพ็คเป็นชั่วโมง แค่ตอนเนี้ย
นานมากนานมาก ตื่นเต้นมากนะครับ
โหหลายชั้นจริงๆ
มีแบบสอดใยเข้าไปในก้านด้วยนะครับ
ขนาดแกะยังใช้เวลานานขนาดนี้
จะแพ็คจะนานขนาดไหนใช่ไหม
<laughs>
จากประสบการณ์การแพ็คขายต้นไม้ของเราเนี่ยต้นหนึ่งจะใช้เวลาอยู่ประมาณ15นาทีถึง30นาทีนะครับ แต่ต้นนี้นี่น่าจะ เป็นชั่วโมงได้
ต้องเก็บไว้ในบ้านนะเนี่ยต้นเนี้ย
ใช่ อีกนิดนึงนะครับนิดนึงใกล้จะเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันแล้วก็จะบอกราคากันนะฮะ ว่าเรา ซื้อกันมาเท่าไหร่นะครับ น้องสมกับราคาหรือไม่นะครับ ตรงมีดจุดสำคัญที่สุดครับ เรียบร้อยครับ ครับเราก็เกลี่ยนิดนึง ให้มันสมดุลกันนะครับเพื่อความสวยงามด้วย
ต้นนั้นเหมือนฮักน้อยก็
ไหน
เออ มันใจกัน
กาบมันไปไหน กาบมันบูบีนิดหน่อย เรียบร้อยครับ กับแม่ช้าง ต้นนี้ นี่เลยครับ นี่ครับสวยงามครับ ในส่วนตัวคิดว่าน่าจะ สมกับราคาที่ได้มานะครับ แล้วก็ การจะปล่อยต่อนั้นต้องพิจารณากันต่ออีกรอบหนึ่งนะมาดูใกล้ๆอีกทีครับมาดูใกล้ๆกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะอธิบายดูว่านี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นใบที่1เขานะครับเขาก็ลายขึ้นมาแบบนี้ลายจัดแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นใบที่2ครับ ยิ่งลายยิ่งจัดใหญ่เห็นไหมครับ สีเหลืองสวยมากนะครับ เหลืองสวยมากนะครับ แล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้ครับ นี่ใบที่3นะครับ ใบที่3นะครับ แล้วก็ขึ้นมา ใบที่4ครับ โอ้โห สี สวยเหลืองนะครับ ด่างสวยมากนะครับ แล้วก็ ลายเขาค่อนข้างจะกระจายกระจายนะครับ อันนี้ใบล่าสุดของเขาครับเพื่อนๆลายแบบพรีเมียมมากนะครับ ก็ นะครับ อันนี้มาจากสวนนะครับที่นนทบุรีนะครับ ก็ ใช้เวลาในการเดินทาง 1 วันนะครับ มาถึงมือ Mister M นะครับอ่ะมาดูอีกทีอีกหน่อยนึงนี่ฮะ ดูนะครับ เวลาเราซื้อช้างนะครับ ต้องขอดูก้านดูลายด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ก้านเขาจะลายจัดมากนะครับ ลายเป็นเส้นเลยเหมือนพวก ฟิโลเดนดอนนะครับ เหมือนพวกซิงโคเนียมพวกนี้นะครับ การซื้อช้างนะครับ ซื้อพวกตระกูลบอนเนี่ยต้องดูที่ก้านด้วยนะครับ นี่เป็นโจทย์สำคัญว่าเขาจะได้เลี้ยงใบใหม่ๆ ใบอื่นๆ มาด่างทุกใบเหมือนกันนะครับเอาละครับก็สำหรับต้นช้างต้นนี้ก็ สงนราคาอยู่ที่ 35K นะครับ 35K จากการตั้งขาย 46K นะครับ
ต่อแบบโหดมาก
46K นะครับ ผมต่อแบบ ไม่ซื้ออะต่อแบบไม่ซื้อแล้วก็ต่อคิดว่าแม่ค้าเขาไม่ขายนะครับ แต่สุดท้ายแล้ว แม่ค้าขายเพื่อนๆ โอ้โหแม่ค้าขายก็เลยต้องโทรไปหาพี่สาวคนสวยของผมนะครับ พี่สาวคนใจดีของผมก็ ให้พี่สาวรบกวนพี่สาวอีกแล้วนะครับ ให้พี่สาวโอนเงินมาให้นะครับ พี่สาวก็ใจดีมากขอ1นาที2นาทีโอนเลยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นสมบัติของผมไปนะ แล้วก็อาจจะแบ่งกันชมกับพี่สาวไปนะครับ กับราคาช้างด่างเหลือง 5 ใบ 35K ครับ โอเคไหมครับ ก็ ในเรื่องของการปลูกต้นไม้ปลูกอะไร แล้วก็การแนะนำสวนเนี่ยเดี๋ยวถ้ามีเวลานะครับ เดี๋ยวถ้าไม่ใช่เดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสผมจะพาเพื่อนๆเดินดูภายในสวนเล็กๆของผมนะครับ ก็จะมีไม้อีกหลายต้นนะครับ อีกหลายแบบนะครับ แล้วก็หลายพันเนาะเอาละครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมของเพื่อนๆนะครับ วันนี้ BM Plant EP 1 นะครับนำเสนอช้างด่างเหลืองนะครับ ช้างด่างเหลืองนะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามรับชมกันนะครับ ก็คอยเป็นกำลังใจกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้ช่อง Mister M ด้วยนะครับ ใน EP ของ BM Plants นะครับ ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ